สวัสดีครับทุกคนที่กำลังรับชมช่องของมหัศจรรย์ลายมือตัวเลขนะครับ วันนี้ก็จะมีโอกาสมาตรวจดวงชะตาของดวงสมมตินี้ ดวงสมมตินี้โจทย์เรื่องของความรักการเงินนะครับ เรื่องทั่วๆไปนี่แหละ ดวงสมมตินี้ให้ชื่อว่าแม่นางเย่ชานนะครับแม่นางเย่ชาน ลัคนาราศีเกิดก็สถิตที่ราศีพฤษภนะครับมีเสากลุ่มลัก แม่เสากลุ่มลักมันทุกข์นะเนี่ย ทุกข์กลุ้มอกกลุ้มใจมีเรื่องเครียดถ้าเสียใจก็เสียใจนาน อยู่สักระยะหนึ่ง ที่ว่าสักระยะหนึ่งเพราะเสาเนี่ยเป็นทั้งมหาจักรก็คือเยอะมากเหนื่อย นะครับและมันเป็นประด้วยก็เลยอยู่ได้ไม่นานความทุกข์มันก็ผ่อนคลายหายไปอยู่ไม่ได้อมทุกข์อมโศกไปทั้งชีวิตนะ มหาจักรฟักตัวต้องเป็นใหญ่จะได้อะไรต่อสู้ฟันโฉงเฉงอะไรพวกนี้แหละนะครับ เป็นดาวสภาวะอารมณ์จิตใจเล็งทีนี้ ดาวที่มาทำมุมเล็งกันเนี่ย ในตำแหน่งคู่ในตำแหน่งคู่นะ ดาวคู่เป็นดาวอังคารมาอยู่ในภพอริอีกต่างหากเนี่ย อริมันก็พูดถึงเรื่องความเจ็บป่วยเจ็บไข้ได้ป่วย อังคารมีสองเรือนมีทั้งเป็นทั้งภพอริเป็นทั้งเรือนวินาศ มีดาวพระเกศกุมลักษ์มีดาวพระเกศกุมตำแหน่งดาวคู่ ก็มีแนวโน้มได้คู่ที่อายุเยอะกว่าอายุมากกว่านะครับ อังคารนี้อยู่ในภพนี้เรียกว่ามันเป็นประไม่แข็งแรง อังคารมาอยู่ในภพเรือนดาวศุกร์เป็นคู่มิตร เข้ามาอยู่ในราศีนี้เป็นธาตุลมอังคารก็เป็นธาตุลมถือว่าเข้าธาตุกันความเป็นประก็ผ่อนคลายนะครับไม่ได้เสียหายมากอังคารกับพระศุกร์เป็นดาวคู่มิตร เป็นเกษตรสลับเรือนความเป็นประก็หายไปการอยู่การกินด้วยกันก็คงอยู่เป็นในลักษณะเป็นคู่ เป็นอยู่ด้วยกันแบบมิตรแบบเพื่อนที่เขาอกเข้าใจกันดีมีความรักใคร่ปรองดองกันดีนะครับ แต่จุดบอดของคู่เนี่ยคืออังคารได้อริได้วินาศเข้ามาร่วมด้วยเป็นปัตตนิอริวินาศนะคู่มีโอกาสเจ็บไข้ได้ป่วยหนักอย่างนี้นะครับ แสดงว่าคู่มีโอกาสเจ็บป่วยเจ็บไข้ได้ป่วยและร่างกายจะทรุดโทรมเสื่อมโทรมได้เร็ว เพราะไอ้คำว่าวินาศอริแล้วไปวินาศความเจ็บป่วยจะทำให้ร่างกายทรุดโทรมได้เร็ว อังคารเป็นประทั้งในราศีจักรและในนวางด้วยอังคารเป็นประมันก็ข้อเสียทำให้ร่างกายไม่แข็งแรง ตกอริวินาศอีกร่างกายก็ทรุดโทรมเสื่อมโทรมได้เร็ว นี่ ในลักษณะของคู่นะหากมีการเจ็บป่วยก็มีโอกาสทรุดได้เร็วนั่นแหละ จึงเป็นเหตุให้เสียชีวิตได้เร็วนะครับ แต่อังคารในภพอริเป็นอุดมเกณฑ์ด้วย ตัวนี้เป็นอุดมเกณฑ์ ก็แสดงว่าความมีโชค ก็มักจะมาจากปัญหาหรืออุปสรรคเจ็บไข้ได้ป่วย ดวงนี้จึงมีโชคจากคู่จากแฟนที่เจ็บป่วยนะครับ ลักษณะนี้เรียกว่าเป็นทุกขลาภแหละ ดาวพระศุกร์กับดาวอังคารสลับเรือนกัน ก็เป็นเกษตรสลับเรือนนะตัวนี้เลยให้ความเข้มแข็ง เลยส่งผลดีในลักษณะการอยู่การกินด้วยกัน และจุดที่มันเป็นพิทุบาทอีกจุดหนึ่งก็คือดาวราหูเล็งลัก เสาเล็งอสุราว่าไว้มักจะได้โชคลาภใหญ่แต่เป็นโชคลาภใหญ่ที่มาพร้อมความแตกร้าวหรือความทุกข์ความเสียใจแบบนี้ มันก็เป็นทุกขลาภอีกนั่นแหละ ดวงตัวอย่างนี้ก็เลยเป็นว่ามีโชคลาภจากสิ่งที่สูญเสีย นะครับจากคนที่สูญเสียไปแล้ว และราหูยังทำมุมเป็นดาราหูนี่ยังได้มหาอุดได้อุจจาภิมุขด้วย อีกอย่างหนึ่งตัวนี้มันเล็งลัคนาก็คือทำให้เจ้าตัวนี่แหละ มียศมีตำแหน่งที่ส่วนหนึ่ง ในลักษณะการทำงานของเจ้าของดวงนะครับ มีตำแหน่งที่สูงได้ ราหูนี่เลยเป็นทั้งให้คุณและให้โทษนะครับ เพราะว่าราหูนี่มาจากตำแหน่งภพกรรมะภพการงานหน้าที่การงานเนี่ยจึงเติบโต มีหน้าที่ตำแหน่งสูงตำแหน่งใหญ่ได้นะ จะสอบจะเป็นอะไรก็ยังได้อีกนะเนี่ยจะสอบขึ้น จะสอบเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งสามารถทำได้อีกสูงได้อีกนะครับ เพราะปัจจุบันนี้เจ้าของดวงก็รับราชการอยู่แล้วนะดาวราหูมาจากภพกรรมะได้ตำแหน่งมหาอุดและก็อุจจาภิมุข ก็ส่งผลดีให้เรื่องของหน้าที่การงานยศตำแหน่งที่สูงดังทุกวันนี้นะครับ หากถามเรื่องความก้าวหน้าของอาชีพการงานก็จะมีขึ้นนั่นเองนะครับ จะว่าจะสอบเรื่องขั้นวิทยาฐานะเป็นผู้ชำนาญการพิเศษอะไรพวกนี้ก็ได้ หรือจะเป็นผอ.ก็ยังได้นะครับ อีกดวงหนึ่งดาวดวงนี้ดาวพฤหัสก็ไม่เสียครับดาวพฤหัส ได้ทั้งเกษตรได้ทั้งเทวีโชคอยู่กับ คู่มิตรดาวอาทิตย์ในราศีธนู ภพมรณะ และดาวอาทิตย์ตัวนี้ก็มาจากภพพันธุเครือญาติ มาอยู่กับพฤหัส มาอยู่กับเรือนดาวพฤหัสเป็นคู่มิตรใหญ่นะครับมีดาวราหู ร่วมเรือนด้วย แต่ว่าความมั่นคงที่จะได้มาส่วนหนึ่งก็เรียกว่าได้มาจากความสูญเสีย เพราะมันเป็นเกษตรในตำแหน่ง เรือนราศีธนูนี้นะครับ ดาวอาทิตย์ก็ได้ตำแหน่งเทวีโชค ก็ยังเป็นเทวีโชคจันทร์ก็ยังเป็นเทวีโชค ญาติผู้ใหญ่ญาติผู้หญิงสนับสนุนด้านของอะไรเนี่ยความมั่นคงด้านที่อยู่อาศัยนะครับ เรียกว่านี่เป็นจุดดีข้อดีในดวงนี้นะครับมันก็จะเด่นในเรื่องของหน้าที่การงานการเงินความมั่นคงที่ทำเนี่ย การงานการเงินมั่นคงดีตลอดทั้งชีวิตเป็นงานที่มีเกียรติมียศมีตำแหน่งที่สูงได้ญาติพี่น้องสนับสนุน ตำแหน่งของดาวญาติพี่น้องก็คือพันธุลาภะมรณะ ลาภความสำเร็จที่ได้มาเนี่ย ลาภผลที่ได้มาจากความ ป่วยความเจ็บความตาย ด้วยส่วนหนึ่งก็คือตัวนี้นะครับ ตำแหน่งมรณะก็ยังได้เป็นเรือนเกษตรด้วย แล้วก็มีอุจจาภิมุขด้วยนะครับจันทร์อาทิตย์ยังเป็นเทวีโชค ลาภจากผู้ใหญ่ผู้หญิงสนับสนุนมอบให้ถ้าเกี่ยวข้องกับพันธุนี่ก็คือด้านบ้านที่อยู่อาศัยการสร้างบ้าน ในที่ของญาติอย่างนี้ก็ได้นะครับ เรียกว่าเป็นลาภจากความสูญเสียหรือเป็นลาภจากมรดกของผู้ที่เสียชีวิตไปก็คือจุดนี้ด้วยเหมือนกัน นะครับใน จุดนี้มันเลยเป็นทั้งข้อดีและข้อเสียของผู้ที่มีดวงลักษณะแบบนี้อีกอย่างหนึ่งจุดสังเกตก็คือเนี่ย มีจันทรุ สุริยา แต่ว่าจันทรุสุริยาตัวนี้มันไม่ได้อยู่ในแม่ธาตุเพียงแต่ว่ามุมสัมพันธ์มันทำมุมกันถึงแต่อ่านตามมุมที่ดาวมันโยกถึงกันนี่ก็ถือว่า ให้คุณให้โชคผู้เป็นเจ้าของดวงนะครับ สรุปว่าดาวดวงนี้นะดวงตัวอย่างดวงสมมุตินี้ โดดเด่นในด้านของ หน้าที่การงานความมั่นคงความก้าวหน้ายังมีอีกยังสามารถต่อยอด level up ขึ้นไปได้อีกให้ตำแหน่งสูงขึ้นไปได้อีก นะครับงานเงินตัวนี้มันก็เลยอยู่ที่เดียวกันเข้มแข็งเหมือนกัน รองลงมาก็จะเป็นเรื่องของ ด้านที่อยู่ความมั่นคง ตัวนี้อาจจะแลกมาได้ในลักษณะมรณะของคนเจ็บคนป่วยคนตายด้วยนะ และด้านมวลชน เป็นที่รู้จักเนี่ยอันนี้โดดเด่นดีนะครับจุดบอดจุดด่างพร้อยก็คือจุดเสียเนี่ยก็จะเป็นด้านของชีวิตคู่เรื่องราวของความรัก ที่มันเป็น จุดบอดของดวง ทีนี้ชาวลัคนาราศีพฤษภจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างในปีถัดไปนะครับปีถัดไปนี่ก็ถือว่าจะเป็นปีการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ของชาวราศีพฤษภเหมือนกันเพราะว่าดาวราหู จะมีการย้ายจากราศีกุมเข้าสู่ราศีมีนเข้าอยู่ในบ้านตัวเอง เป็นภพกรรมะ เกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นในทางที่ดีมีความมั่นคงเข้มแข็งมากขึ้น อย่างพื้นดวงตัวอย่างนี้ ดาวราหูเนี่ยก็อยู่เป็นมหาอุด เป็นทางอุจจาภิมุขเรียกว่าดาวราหู อยู่เป็นดาวที่มีความเข้มแข็ง มีเกียรติมียศมีตำแหน่ง ฉะนั้นในเรื่องของหน้าที่การงานย่อมจะนำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีอย่างแน่นอน อีกดาวหนึ่งคือดาวเสาร์ก็จะเข้าในภพลาภะกัมมะลาภะก็คือสิ่งที่เจ้าตัวทำเนี่ย ที่คาดหวังเนี่ยก็จะเกิดเป็นลาภผลประโยชน์ความสำเร็จนำมาให้ อีกดาวสำคัญอีกตัวหนึ่งก็คือดาวพฤหัส ดาวพฤหัสก็จะย้ายเข้าสู่ภพเรือนกระดุมพระ ของเราชาวราศีพฤษภ ก็จะส่งผลอย่างชัดเจนเล็งกับดาวอาทิตย์เนี่ย ส่องแสงถึงดาวพฤหัส ด้านการเงินโชคลาภมันก็จะหลั่งไหลมาสำหรับชาวราศีพฤษภด้วยเช่นกันนะครับ เรียกว่า1 ปีถ้าหลังเดือนพฤษภานะวันที่5พฤษภาเป็นต้นไปดาวราหูเนี่ยจะเข้ามาอยู่ในภพกัมมะของเดือนชะตานี้ นะครับ จะเกิดการเปลี่ยนแปลง1รอบปีครึ่ง ของ ดาวพระราหูที่เข้ามาอยู่ในเรือนตัวนี้นะครับ อย่างดาวเสาร์เนี่ยที่เป็นสุภะลาภะมันก็จะเข้ามาสู่เป็นเรื่องของ ลาภความสุขความสำเร็จก็จะบังเกิดขึ้นกับเจ้าของดวงนะครับ เอื้อมถึงดาวพฤหัส การเปลี่ยนแปลงจะนำมาซึ่งความสุขความสำเร็จให้กับเจ้าของดวงทั้งหน้าที่การงานและการเงินนะครับ การันตีได้เลยว่า ลัคนาราศีพฤษภ ที่มีดาวราหูเข้มแข็งดาวพฤหัสก็ได้มาตรฐานเกษตร นะได้ทั้ง เทวีโชคด้วยนะครับ ดาวเสาร์ก็มหาจักรคือดาวใหญ่ดาวสำคัญนะทั้ง3ดวงมันอยู่ในตำแหน่งที่ดี พื้นดวงชะตาภาชนะรองรับดี อย่างนี้ก็คือจะเป็นจุดที่ ระเบิดความเสด็จให้กับชาวลัคนาราศีพฤษภสำหรับดวงตัวอย่างนี้อย่างแน่นอนนะครับ เรียกว่าดวงนี้ ดาวบาปเคราะห์ให้คุณแก่ดวงชะตาก็ว่าได้ ทั้งราหูทั้ง พระเสาร์นะครับอย่างดาวเสาร์เนี่ยปีถัดไปเนี่ย ปีหน้าเนี่ยนะครับ อย่างปีหน้าปีถัดไปดาวเสาร์เนี่ยก็ จะเข้ามาอยู่ในภพลาภะสุภะมาเป็นลาภะลาภะก็ตามดาวพฤหัสมาก็จะอยู่ในภพกระดุมพระ นั่นหมายความว่าลาภที่ตัวเองคาดหวังมันก็จะสำเร็จด้านการเงินรายได้ โชคลาภก็จะมีนะครับ จึงโดดเด่นทั้งด้านการงานและการเงินอย่างดวงตัวอย่างนี้แน่นอนสำหรับ ผู้ที่มีพื้นดวงชะตาที่ มีดาวบาปเคราะห์ให้คุณแก่ดวงชะตานะครับ ข้อเสียมันก็ต้องแลกมาและหยดน้ำตาด้วยเช่นกัน ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับดวงตัวอย่างนี้นั่นเองนะครับก็ขอบคุณเจ้าของดวงไว้ณที่นี้ด้วยวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ